อันนี้ใช่ไหม
เออขวาจ้ะขวาจ้ะป้า
อันนี้ใช่ไหม
เออซ้ายจ้ะซ้าย
เอ็งจะเอาอันไหนกันแน่เนี่ย อันไหนของเอ็งกันแน่วะเนี่ย
ขวา เออ ป้าซ้ายนั่นแหละนั่นแหละจ้ะนั่นแหละ
อืมถ้าเอาสีแดงอ่ะมันก็มีแต่ยี่ห้อนี้แหละจะเอาหรือไม่เอา
เอาจ้ะเอองั้นเอาน้ำเขียวกับน้ำส้มอีกอย่างละแพ็คนะจ๊ะ
เอ็งนี่เรื่องมากจริงๆเลยนะ รอแป๊บเดี๋ยวข้าเข้าไปหยิบให้
จ้า
อืม อันนี้ใช่ไหม สีเขียวนี่เหรอ อ้าว เฮ้ย น้ำแดงหายไปไหนวะเมื่อกี้เขาวางตรงเนี้ย เฮ้ย น้ำโค้กนี่ก็หายไปเหมือนกัน แล้วมันหายไปได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เป็นไงบ้างพี่
ไม่เป็นไงหรอกส่วนแกเหอะข้าวของเสียหายปะวะ
โหพี่ระดับนี้แล้วไม่มีพลาดจ้า
<laughs> เออดีถ้าเกิด แบบเนี้ยพรุ่งนี้เราไปขโมยของร้านเจดาอีกนะเว้ยแต่ว่ารอบเนี้ยแกต้องเป็นคนเข้าไปขโมยนะเว้ยเพราะว่าฉันเนี่ยไปเอามาแล้ววันนี้เจดาแกจำหน้าฉันได้แน่
ตกลงพี่ เดี๋ยวฉันจัดการเองระดับไอซ์สยาง
ระดับไอซ์เหรอระดับไหนวะ
โหก็ระดับเทพมหาหัวขโมยยังไงล่ะจ๊ะพี่ <laughs> อุ้ย
อื ม
โอ้แล้วพี่ตบหัวผมทำไมเนี่ย
หมันไส้ไงแล้วหมันไส้ระดับเทพเนี่ย จัดร้าน
โอ้ เออรีบๆจัดเลยพี่ด้วย
ไม่ค้าใครโคกแล้วครับ
จ้า
อ่าผม ผมเอา โค้กแก้วหนึ่งครับแม่แม่ค้า
จัดไปจ้ะ รอแป๊บนะจ๊ะ
นี่เอาขวดใหม่เลยพี่
นี่ แม่ค้ารอเรียนผมนะเนี่ย
เร็วๆสิพี่
แม่ค้าได้ทุกภาษาละจ้ะ ยี่สิบบาทจ้ะ
ยี่สิบบาท
ได้ละจ้ะ
ยี่สิบบาทนะครับ
ขอบใจจ้า
ขอบคุณครับแม่ค้า
ว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่มเอาอะไรดีจ๊ะ
เออเอาน้ำน้ำแดงสองแพ็คครับ
ได้จ้ะเดี๋ยวป้าไปหาให้ก่อนนะ
ได้ครับ
มันเป็นอะไรของมันวะทำไมยังมือไม่ออกเนี่ย เป็นอะไรของมันวะทำไมไม่ออกวะเนี่ย โอ้ยไม่ออก พี่แอนพี่แอนพี่แอน ช่วยฉันหน่อยดิมือฉันติดเนี่ยเอาไม่ออกแกให้หน่อยพี่
สวยแล้วไอ้ไอ้ตัวใครตัวมันก็แล้วกันเห็นก่อนเว้ย
เอาเอ้ยพี่แอนโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยก่อนดิพี่
รถเป็นอะไรวะเนี่ยมาเสียอะไรตอนนี้วะเนี่ยเฮ้ยตะปู ยางแบนโอ้ยแล้วตะปูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะช่างมันเถอะหนีก่อนแล้วกันเว้ยเฮ้ย ว้ายคุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจ
จะหนีไปไหนครับ
มาจับฉันทำไมคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยคุณตำรวจปล่อยฉันคุณตำรวจปล่อยฉันจับฉันไปทำไมนะคุณตำรวจโอ้ยคุณตำรวจปล่อยฉันจับฉันทำไมเนี่ย
พี่แอน เมื่อกี้ฉันบอกให้พี่ช่วย พี่ไม่ช่วยฉันเหรอฮะนี่กะจะหนีเอาตัวรอดคนเดียวเลยใช่ปะฮะ เดี๋ยวอี
เป็นไง เห็นฤทธิ์เจดาหรือยังลิอ่านจะมาขโมยของร้านคนอื่นมันก็ต้องเจอแบบนี้เลยจ้า <laughs> หรือว่าจะเป็นนางลูกค้าเมื่อกี้ น้อยกล้ามากนักนะมาขโมยของร้านฉันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอฤทธิ์เจดาขึ้นมาแล้วมึงจะรู้ว่าเป็นยังไง นี่พวกเองขโมยของร้านข้ามาขายแบบนี้เหรอวะเนี่ย พวกเองไม่คิดจะลงทุนอะไรบ้างเลยเหรอ ไม่ได้การละฉันต้องแจ้งตำรวจจับพวกมันเข้าคุกให้เข็ด ไม่ได้สิ ถ้าแจ้งตำรวจไป แล้วเราไม่มีหลักฐาน ตำรวจก็จะหาว่าเราแจ้งความเท็จ จะเอาไงดีวะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกแกต้องไปขโมยของร้านฉันอีกแน่ๆ ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน <laughs> คราวนี้แหละ <laughs> คราวนี้แหละพวกแกไม่รอดแน่ลิอ่านจะไปขโมยดีนัก <laughs> มันต้องเจอแบบนี้ล่ะ <laughs> ฮัลโหลคุณตำรวจล่ะคะ พอดีฉันขอแจ้งความค่ะ มีคนมาขโมยของที่ร้านฉันค่ะ หลักฐานนั่นเหรอคะ มีแน่นอนค่ะถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อก็มาได้เลยนะคะ ค่ะค่ะ
ป้าแต่ป้าทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะเว้ย เห็นไหมมือฉันติดเนี่ยแกะไม่ออกเลยเนี่ยเห็นไหม
เห็นแล้วยังไงจ๊ะ
โหยังจะมีหน้ามาถามอีกป้าเนี่ยมันแกะไม่ออกนี่ป้าดูดิโอ้ย
แกก็ไปแกะในคุกสิ ลิจะเป็นขโมยมันต้องเจอแบบนี้แหละ <laughs> คุณตำรวจคะเอามันสองคนไปเลยค่ะคนแบบนี้ต้องติดคุกให้เข็ด
ได้ครับท่าทางจะได้ติดคุกยาวแน่ๆเพราะมีเจ้าทุกข์มาแจ้งความหลายรายเหมือนกันครับ
โห นี่มันไปขโมยของร้านคนอื่นด้วยเหรอเนี่ย
งั้น ผมขอพาสองคนนี้ไปก่อนนะครับ
โอ๊ยไม่ไป
ปล่อยก่อนด้วยปล่อยปล่อยเว้ยไม่ไปเว้ยปล่อย
<laughs> สมน้ำหน้าอยากค้าขายแต่ไม่ลงทุนมันต้องเจอแบบนี้เหรอโว้ย <laughs> นั่งเอง <laughs> มือ แตงโมจ้า หนูจ้าซื้อแตงโมไหมจ้าป้าลดให้เหลือลูกละยี่สิบบาทแตงโมน่ะเนื้อแดงแดงเนี่ยหนูเห็นไหมหนูซื้อไปสิ
เอาจ้ะป้าเอาลูกนี้เลย
แต่ลูกนี้ป้าเจาะแล้วนะ
ไม่เป็นไรป้าเอาลูกนี้จ้ะ
อ่ะได้จ้า
จะรวยแล้วเว้ย อืม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ทองแท่งนี่หว่า ติดฟิล์มอยู่นี่นา ลองแกะละกัน เฮ้ย ท่านประธานคะท่านประธานคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เออมีอะไร
ท่านประธานดูนี่สิคะ
เดี๋ยวนะ นี่เธอไปเอาคลิปนี้มาจากไหนอะ
หนูได้มือถือเครื่องนี้มาจากป้าที่ขายแตงโมหน้าบริษัทค่ะ
ป้าคะ นี่มือถือป้าเหรอคะ
คุณบิวโอ้ยโชคดีจังเลยป้าคิดว่าคลิปนี้จะไม่ถึงคุณบิวซะแล้ว
นี่ ป้าเป็นคนถ่ายคลิปนี้เองเหรอคะ
ใช่จ้ะ
นี่เป็นข้อมูลลับของบริษัท
คุณกล้าเอาข้อมูลบริษัทมาขายผมแบบเนี้ย คุณไม่กลัวโดนจับได้เหรอ
ไอ้กลัวเนี่ย มันก็กลัวอยู่หรอกนะครับ ทำไงได้อะ ค่าเสี่ยงมันคุ้มนี่ครับ ยังไงผมก็ยอมอยู่แล้ว
คุณเป็นถึงรองประธานบริษัท ภรรยาคุณก็เป็นประธานบริษัท แบบนี้ก็เท่ากับว่าคุณทรยศทั้งบริษัท และก็ภรรยาคุณด้วยนะครับ
นี่ ไอ้เรื่องเงินเนี่ย มันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะครับเพราะว่าโลกนี้เนี่ย มันหมุนด้วยเงิน
นี่ครับ เช็คเงินสดสิบล้านที่เราตกลงกันไว้ เฮ้ย มีคนแอบดูเราอะทำไงดี
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
สามีของคุณบิวอ่ะเขาทรยศคุณบิวเขาทรยศบริษัทเขาเอาข้อมูลของบริษัทไปขายแลกเงินสิบล้านค่ะ
แล้วทำไมป้าต้องใช้วิธีแปลกๆแบบนี้ด้วยคะ ทำไมป้าไม่เข้าไปหาฉันด้วยตัวเอง
ป้าเข้าไปแล้วแต่สามีของคุณบิวอ่ะเขาฝังไว้
เออเออเออเข้าไม่ได้นะครับป้า
ขอป้าเข้าไปเถอะป้ามีเรื่องสำคัญจะคุยกับเจ้าของบริษัทนี้
ไม่ได้ครับ ผมโดนสั่งห้ามไว้ว่าไม่ให้ป้าเข้ามาในบริษัทเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นน่ะผมต้องโดนไล่ออก
แต่ป้ามีเรื่องสำคัญต้องคุยกับเจ้าของบริษัทนี้จริงๆนะ
ผมว่าถ้าป้าไม่อยากเดือดร้อนเนี่ย ป้าก็อยู่เฉยๆในที่ของป้าดีกว่านะครับ ป้าอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะครับว่าป้าคิดจะทำอะไร แต่ยังไงซะ บิลเนี่ย เขาก็ต้องเชื่อคำพูดของผม มากกว่าคำพูดลอยๆจากป้าอยู่แล้ว เอาเป็นว่าฉันขอสั่งแก ว่าห้ามให้ยายป้าเนี่ยก้าวขามาที่นี่เด็ดขาด และถ้าแกยังทำไม่ได้เนี่ย ฉันขอไล่แกออก
ได้ครับท่านรอง นี่ป้าออกไปได้แล้วไปฉันไม่อยากโดนไล่ออกอ่ะนี่ถ้าป้าไม่ออกนะอย่าหาว่าฉันรังแกคนแก่นะ
โถ่เว้ย ตอนนั้นน่ะป้ายอมถอยออกมาห่างๆป้ากลัวสามีของคุณบิวน่ะเขาจะรู้ว่าป้ามีหลักฐานกลัวเขาแย่งไปซะก่อนนะคะ
เลวจริงๆเลยอ่ะฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าคนที่ฉันไว้ใจอ่ะมันจะกล้าทำกับฉันแบบเนี้ย
แล้วคุณบิวจะเอายังไงต่อคะ
ฉันไม่ปล่อยมันอยู่แล้วป้า ต่อให้ฉันรักมันมากแค่ไหนแต่ถ้ามันกล้าหักหลังฉันฉันไม่เอามันไว้แน่
โอ๊ยบิวโหทำไมคุณเข้ามาคุณไม่เคาะประตูก่อนอ่ะผมตกตกใจหมดเลย
ที่นี่บริษัทฉันฉันไม่จำเป็นต้องเคาะห้องก็ได้มั้งคะ
แล้วนี่คุณเข้ามามีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อพอดีว่ามือถือฉันแบตหมดอะค่ะขอยืมมือถือหน่อยสิคะ
ก็นึกว่าเรื่องอะไรได้สิครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย บิว นี่คุณทำอะไรของคุณอ่ะ คุณโอนเงินออกจากบัญชีทั้งสิบล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้นอ่ะคือคุณมีเงินสิบล้านนี่ได้ยังไง
เออคือผม
คุณไม่ต้องพูดแล้วค่ะฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
หมายความว่าไงบิว
คุณตำรวจคะเชิญค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้คุณตำรวจไอ้คุณตำรวจมาจับผมทำไมไอ้ปล่อยนะไม่ปล่อย
ก็จับแกข้อหาที่แกขายข้อมูลให้บริษัทคู่แข่งไง
เฮ้ย ไอ้นี่อะไรวะเนี่ยกระถ่ายคลิปไว้ด้วยเหรอวะ
สารเลวแกกล้าดีไงเอาความเชื่อใจของฉันเนี่ยไปแลกกับเงินสิบล้านนอกจากแกจะไม่ได้เงินสิบล้านแล้วแกยังต้องนอนในคุกอีกด้วยจำเอาไว้
บิวบิวไม่นะบิวผมขอโทษอะยกโทษให้ผมเถอะนะผมเป็นสามีคุณนะบิว
สามีเหรอสามีงั้นเหรอสามีเขาทำกับภรรยาแบบนี้เหรอ คุณเตรียมตัวไว้ให้ดีนะเบฉันจะฟ้องหย่าคุณงานเนี่ยคุณโดนหลายกระทงแน่
บิวไม่นะบิวบิวคุยกับผมก่อนดิบิวไอ้
กินแตงโมอร่อยแบบเนี้ยท่าทางจะหายเครียดแล้วสิคะคุณบิว
ค่ะ ตอนเนี้ยคนผิดก็ได้รับโทษแล้ว ทั้งผัวเฮงซวยเอ้ยไม่ใช่ผัวเก่าค่ะ แล้วก็บริษัทคู่แข่งเนี่ย ก็โดนฟ้องแล้วด้วย
ดีแล้วล่ะค่ะ คนดีๆอย่างคุณบิวอ่ะหลุดพ้นกับคนแบบนั้นได้ก็ดีแล้วล่ะค่ะ
หนูขอบคุณป้ามากเลยนะคะ ที่ช่วยหนูอ่ะ ถ้าไม่ได้ป้าช่วยไว้ป่านเนี้ยหนูคงเป็นคนโง่โดนหลอกอีกนานเลยค่ะ
ป้าเต็มใจช่วยอยู่แล้วล่ะค่ะ คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าคุณก็เคยช่วยป้า แตงโมจ้าแตงโมไหมจ้า แตงโมไหมจ้าแตงโม แตงโมไหมจ้าแตงโมจ้า
ป้าจ๊ะ หนูเอาแตงโมลูกหนึ่งจ้ะ
จ้ะ
ป้าจ๊ะ หนูเอาแตงโมลูกเดียวจ้ะ ไม่ใช่สองลูก
ป้ารู้ แต่ลูกเนี้ยป้าแถมจ้าทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ป้าคะ ป้าแถมให้หนูทำไมอะคะ
ก็วันเนี้ยป้ายังขายแตงโมไม่ได้สักลูกหนึ่งเลย เก็บไว้มันก็จะเน่าทิ้งเปล่าๆแถมไปนั่นแหละดีแล้ว
นี่ป้ายังขายไม่ได้เลยเหรอคะ
จ้าทำเลตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนเดินผ่าน ป้าก็เลยขายไม่ค่อยได้
อืม ถ้างั้นเอางี้ไหมคะ เดี๋ยวป้าไปขายที่หน้าออฟฟิศหนู หนูให้ป้าเช่าฟรีๆเลยค่ะ
จริงแหละหนู
จริงสิคะ ถือว่าช่วยๆกัน นี่นำบัตรหนูนะคะ ค่าแตงโมค่ะ
จ้ะอ่ะ อึ๊บอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะป้า หนูช่วยคนไม่ผิดจริงๆ
จ้ะกินเยอะๆนะคะคุณบิว
ค่ะ